ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจนะครับ วันนี้มาแนะนำราคาสบายๆหลักหมื่นครับ เป็นตัว Ford Fiesta สีแดง เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสอง เป็นตัว hatchback ห้า ประตูนะครับ ภายนอกผมถือว่าโอเคครับ งดงามกับราคาหลักหมื่นนี่คุ้มมากๆ แต่ภายในเนี่ยผมบอกได้เลยเป็นความพิเศษมากภายในสภาพเหมือนป้ายแดงเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวรถตัวนี้อย่างที่ผมบอกเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูภายนอกก่อนนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เปิดปิดประตูนะครับ โดยใช้รีโมทหมดนะครับ แล้วก็เวลาเปิดตอนคืนเนี่ยคุณกดรีโมทเปิดปุ๊บไฟหน้าจะส่องสว่างออกไปนะครับ มาดูตัวรถกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ อ่า ฝาหลังสวยครับ กันชนสวยครับ แก้มสวยครับ ประตูสวย ประตูสวยครับ ริ้วรอยจะมีขนแมวเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง โดยรวมแล้วสีมันเงางามมากอะสีมันสว่างลูกตามากๆนะครับ ริ้วรอยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับของรถมือสองนะครับ แต่ไม่มีชนบุบเข้าไปไม่มีนะครับ ไม่มีรอยบุบเข้าไปไม่มีครับ อันนี้สวยเลยแก้มสวยครับนะครับ สเกิร์ตล่างสวยครับนะครับ อ่า ริ้วรอยจะมีเล็กๆน้อยๆ ฝากระโปรงสวยครับ แก้มสวยครับ ประตูสวยครับ ประตูสวย จะมีด้านบนนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับ ผมมองก็คือถ้าผมมองออกนอกกล้องผมจะเห็น แต่ถ้าในกล้องเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสองชิ้นตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ต้องไปเก็บหรอกครับนะครับ เนี่ยผมให้มองด้านข้างนะ เนี่ยสวยวิ่งหมดเลยสีสันมันเงางามจริงนะครับ แล้วรถมันไม่ได้ว่า สีตรงนั้นมันจะแบบโอ้โหไปเด่นไม่เด่นนะ มองที่กล้องเนี่ยถ้าไม่จ้องยังแทบจะไม่ยังแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเพื่อนๆครับเอาไปใช้งานได้เลยกับราคาหลักหมื่นคุณคุ้มแน่นอนนะครับ แก้มหลังสวยครับนะครับกันชนหลังสวยครับริ้วรอยมันมีบ้างธรรมดาอยู่แล้วของรถมือสองนะครับ สวยครับหลังคางดงามมากๆ แล้วก็มีที่กันแมลงให้เรียบร้อยล้อแม็กออกจากศูนย์เฟียต้ามาดูภายในภายนอกก็สวยแล้วคุณดูภายในนะครับ นี่ครับภายในก็สภาพป้ายแดงครับนะโอ้โหไม่ต้องบรรยายดีกว่าภายในอะผมบอกได้เลยว่าใครที่ชอบภายในสวยๆคุณมาก็จบอยู่แล้วครับคันนี้นะภายนอกก็สวยครับนะครับรถวิ่งแสนหกพันกว่ากิโลเองนะครับนี่ครับโอ้แทบไม่ต้องเปิดบรรยายเลยครับเนี่ย มันสวยอยู่แล้วครับเนี่ย ภายในผมถือว่าผ่านเลยล่ะครับ จัดว่าผ่านเลยเฟียต้าตัวนี้นะถือว่าโอเคเลยครับ เนี่ยครับ โอ้โห งดงามมากๆครับ อ่าๆเปิบนี่ครับ อ่า โอ้โหสวยงดงามมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับอยากแนะนำกับเพื่อนๆนะเพราะในราคาหลักหมื่นนะครับก็ถือว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับแต่รถทุกคันอย่างที่บอกนะครับแต่รถประพบยิ่งรวยนะครับเราเช็ครายละเอียดในเบื้องต้นเครื่องกรุงเครื่องเกียร์ให้หมดนะครับแต่รถทุกคันเราขายตามสภาพหมดนะครับนี่นะครับจะวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความจริงใจนะครับในการขับในการวิดีโอรอบตัวรถนะครับโอเคก็ท่านใดสนใจไงก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์ได้เลยนะครับโอเคนะครับกลับขอบคุณสำหรับการติดตามและกลับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับ